สวัสดีครับก่อนอื่นวันนี้ขอพูดเรื่องเฮนรี่คิสซิงเจอร์ซึ่งก็เป็นอดีตนักการทูตและก็เป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาซึ่งได้เสียชีวิตลงไปในวัย100 ปีเฮนรี่มีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากนะครับในช่วงของสงครามเวียดนามรวมถึงการต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วยนักการทูตที่ไปคุยกับจีนให้มาต้านโซเวียตได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือล้ำลึกและก็แพรวๆนะครับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยรอดพ้นจากการเป็นคอมมิวนิสต์มาได้เพราะว่าเฮนรี่คิสซิงเจอร์ซึ่งวิธีการเจรจาเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยหลายสิ่งหลายอย่างขาวบ้างเทาบ้างแต่ว่าภาพรวมแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับถ้าจะบอกว่าเฮนรี่คิสซิงเจอร์มีส่วนทำให้จีนเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาอำนาจได้อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับก่อนที่คิสซิงเจอร์จะจากไปเนี่ยคิสซิงเจอร์เคยแนะนำให้ยูเครนเจรจากับรัสเซียเรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมคิสซิงเจอร์ถึงคิดแบบนั้นคงเห็นอะไรสักอย่างลึกๆที่คนทั่วไปนี่ไม่รู้แอดมินคิดว่าเฮนรี่คิสซิงเจอร์เป็นคนช่วยให้ไทยเนี่ยไม่ให้เป็นคอมมิวนิสต์ยังไงผู้ชมก็สามารถไปหาข้อมูลของเฮนรี่ได้นะครับ ส่วนสงครามอิสราเอลกับฮามาสมีการพักรบเพิ่มอีก1วันแน่นอนว่าสัญญานี้ต้องแลกกับการปล่อยตัวประกัน10คนของฮามาสส่วนอิสราเอลก็ต้องปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์อัตราส่วน1 ต่อ 3นี่อยู่แล้วนะครับส่วนตัวประกันคนไทยตอนนี้ปล่อยมาแล้ว23คนเหลืออีก9คนนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปในขณะที่มีการเจรจาพักรบกันซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยกำลังเจรจากันอยู่มันก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับมีคนก่อเรื่องในเยรูซาเล็มคาดว่าจะเป็นสมาชิกของฮามาสมันจะคุยกันยากขึ้นไหมเพราะว่ามีคนอิสราเอลนี่เสียชีวิตนี่ไปด้วยจะเป็นอุปสรรคในการเจรจาไหมก็น่าจะมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นอิสราเอลเนี่ยจะล้มโต๊ะเพราะว่าญาติตัวประกันชาวอิสราเอลกดดันรัฐบาลอย่างหนักให้หาทางช่วยเหลือนะครับซึ่งตัวประกันอิสราเอลเนี่ยเหลือเยอะพอสมควรเอาจริงก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เหลือตัวประกันนี้เท่าไหร่ นอกจากเรื่องปล่อยตัวประกันซึ่งก็เป็นเงื่อนไขของการพักรบแล้วอิสราเอลเสนอข้อเสนอใหม่ให้ฮามาสเนี่ยถอนตัวออกจากกาซาแลกกับการยุติสงครามนะครับหมายถึงอิสราเอลจะไม่โจมตีกาซาเพิ่มหากว่าฮามาสเนี่ยถอนตัวออกไปเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากมันเป็นการเปิดช่องหาทางออกให้กับฮามาสเพราะว่าดูทรงแล้วนะครับฮามาสเนี่ยตัวประกันเหลือน้อยแล้วคงประวิงเวลาไปได้อีกไม่นานแม้ว่าอิสราเอลจะประกาศจะโจมตีกาซาต่อไปทันทีที่การพักรบนี้สิ้นสุดลงนะครับมันเป็นการแสดงความแข็งกร้าวแต่ว่าพร้อมเจรจานี่อยู่แล้วถ้าหากเป็นผลดีต่ออิสราเอลเพราะว่าแรงกดดันจากนานาชาตินี่เยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาเอาจริงก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรแอดมินได้วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ แม้ว่าอิสราเอลจะถูกโจมตีก่อนแต่ว่าการที่ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเดือดร้อนนี่จำนวนมากเรื่องสิทธิมนุษยชนนี่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับการกำจัดฮามาสเนี่ยสหรัฐอเมริกานี่เห็นด้วยแต่ว่าการเหมารวมกาซาทั้งหมดมันทำไม่ได้นี่อยู่แล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับตามหลักการแล้วเนี่ยอิสราเอลจะถล่มกาซาทั้งหมดนี่ไม่ได้ความยากคือจะแยกฮามาสออกจากชาวปาเลสไตน์นี่อย่างไรมันทำได้ยากมากนะครับ ข้อเสนอที่ว่าให้ฮามาสเนี่ยถอนตัวออกจากกาซาแลกกับการยุติสงครามจริงๆก็แค่แกนนำของฮามาสเนี่ยขอลี้ภัยในต่างประเทศก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับดูทรงแล้วมีมูลหมายถึงแนวทางนี้มีความเป็นไปได้เพราะว่าแน่นอนแล้วว่าตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยฮามาสแล้วดื้อดึงไปก็จะโดนทุบนะครับสู้หลบออกไปก่อนค่อยว่ากันนี่ดีกว่าแอดมินเชื่อว่าการเจรจาเนี่ยไปไกลกว่าที่เรารู้ในตอนนี้ส่วนฉากหน้าก็ต้องฮึดฮัดกันทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วต้องรอดูต่อไปนะครับตอนนี้ลุ้นให้ปล่อยตัวประกันให้ครบก่อนเป็นอันดับแรก